จะเป็นยังไงถ้า BMW 430i ต้องมาเจอกับ Toyota Hilux Revo คันไหนจะทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง 402 เมตร หรือว่า Quarter Mile วันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ
That money clip us now, the new now looks like, whoa. Upgrade her diamonds, now her girlfriends are like, whoa, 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 whoa.
ต้องบอกนะครับเพื่อนๆว่าเทปนี้เป็นเทปที่พิเศษมากๆนะครับเพราะว่าเราได้รับเกียรติจากพี่เอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับให้เกียรติเรามาร่วมจอยกันในรายการนี้ วันนี้ผมจะมาวิ่งให้ดูระหว่าง 430i ที่ทำแค่ท่อกับเปลี่ยนกรอง ต้องมาเจอกับ Toyota Hilux Revo เปลี่ยนเทอร์โบเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปฟังสเปครถกันเลยครับ เริ่มจากคันแรกที่ผมนั่งอยู่ก่อนเลยนะครับ BMW 430i คันนี้ใช้เครื่องยนต์รหัส 2.0 ลิตร 4 สูบแถวเรียง ที่ให้พละกำลังอยู่ที่ 252 แรงม้า 350 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ ZF 8 speed ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ น้ำหนักตัวอยู่ประมาณ 1,500 กิโลกรัม ราคาออกศูนย์มือหนึ่งอยู่ประมาณ 3,700,000 บาทนะครับสำหรับโฉมนี้ แต่เดี๋ยวคันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เดิมนะครับ แต่ก็ไม่ได้จูนก็แค่เปลี่ยนท่อมาคงไม่ได้ช่วยอะไรเยอะเท่าไหร่หรอกเนาะไปฟังคันต่อไปเลยดีกว่าครับ คันต่อมาคือ Toyota Hilux Revo Z Edition ของพี่เอ็มนะครับ คันนี้ใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร 4 สูบแถวเรียง ดีเซล ที่ให้พละกำลังอยู่ 150 แรงม้า 400 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 2 ล้อ จริงๆ Z Edition มีหลายตัวนะครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อม Sequential Shift น้ำหนักตัวอยู่ประมาณ 1.8 ตันนะครับ แต่คันนี้ไม่เดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามพี่เอ็มรถซิ่งไทยแลนด์จะเห็นได้ว่าพี่เอ็มเอาไปเปลี่ยนเทอร์โบมานะครับทำให้มีพละกำลังราวๆ 250 แรงม้า 500 นิวตันเมตร ส่วนราคาออกศูนย์นะครับอยู่ประมาณ 700,000 บาท เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา sound check หน่อยฮะ ส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์ตไว้ตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับ
3 2 1ไป 1ไป
โอ้โห ทิ้งไกลเลยเพื่อนๆ รอบนี้ผมจะออกแบบ Eco Pro นะฮะ
3 2 1 ไป
ออก Eco Pro
3 2 1 ไป
ก็ทะลุช่วงขึ้นเกียร์3หรือ4ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเป็นผู้สนับสนุนและขับเคลื่อนรายการ Drag Race ที่ทั้งมันเจ๋งสนุกและมีสาระให้เกิดขึ้นในอนาคตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆได้ง่ายๆกับไม่เช่นใดทั้งหมดนี้คอลเลกชันตัวตึง 402 เมตร เพราะแต่ละเทปใช้ทุนเยอะมาก ทั้งค่ารถค่าสนามค่าน้ำมันกำลังใจและแรงสนับสนุนของเพื่อนๆมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ได้ไหม แต่ช่วงแรกดูสูสีอยู่นะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับพี่เอ็ม
เอาไม่ลงสักที เหมือนเดิมก็รอบแรกลืมเปิด power mode
ครับ
ก็ออกตัวก็จะช้า พอรอบ2อุตส่าห์เปิด power mode เรียบร้อย ออกตัวผมเห็นแบบใกล้ๆอ่ะ
ใช่รอบสองใกล้ขึ้นใช่
ใช่ป่ะ สุดท้ายเกียร์ไม่เปลี่ยนอีกแล้ว
น่าจะเป็นเรื่องเกียร์ ซึ่งถ้าจะให้ดีมันต้องเป็นตัว manual
ใช่ ถ้าเป็นเกียร์ manual เนี่ย มันก็จะแบบสมมุติเราอัพเทอร์โบมา ก็แรงม้าเพิ่มขึ้น torque เพิ่มขึ้น เกียร์มันก็จะไปได้ โดยแบบ unlimit แต่ถ้าว่ามันเกียร์ออโต้เนี่ยมันมีข้อจำกัดของเรื่องเกียร์
เราคงไม่ต้องสรุปอะไรกันมากแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็อย่างที่พี่เอ็มบอกนะฮะ ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้ที่เอารถ drag มาวิ่งในรายการ ผมไม่เจอกระบะซิ่งคันไหนใส่เกียร์ออโต้มาเลย วันนี้ก็ get แล้วครับ เนื่องด้วยเกียร์ออโต้ของรถตระกูลนี้มันจะมีความเอ๋ออยู่ ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ว่าเขาจะเอามาเป็นเกียร์ manual กันนะครับ ซึ่งหลักๆปัญหาของคลิปนี้คือกระบะมาเป็นเกียร์ออโต้แรงม้าน่าจะเหลือๆแต่ว่าเกียร์ไม่สามารถเอาม้าลงล้อได้ เพราะว่ามันไม่เปลี่ยนเกียร์นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะจัด rematch ให้นะครับ อยากให้พี่เอ็มเอาคันไหนมาคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ โดยที่คันที่ทำเวลาได้ดีสุดในระยะทางนี้ ตกเป็นของ BMW 430i ทำเวลาได้ดีสุดอยู่ที่ 14.52 ที่ความเร็วปลายเส้น 157 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และตามมาด้วย Toyota Hilux Revo Z Edition ที่เวลา 18.97 ที่ความเร็วปลายเส้น 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ สามารถสนับสนุนคอนเทนต์จากช่องได้ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากมาวิ่งเพียงแค่แอดไลน์ CSL AutoTime และสามารถส่งเข้ามาได้นะครับ ต้องมี rematch ถ้างั้นนะพี่
ใช่ เดี๋ยวจริงๆอ่ะคุยกับทางอู่ไว้แล้ว
ครับ
อู่บอกว่าเดี๋ยวมีเพิ่มกล่องเกียร์อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้แบบว่าไปได้ดีกว่านี้
จัดไปครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ ได้ดู episode ต่อไปแน่นอนพี่มาเอาคืนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ
ครับผมโอ้ย เซ็งมาก
ใช่สนับสนุนเราง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กับกด Subscribe นะครับ ถ้ากดแชร์ด้วยจะดีมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องพี่เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมตั๋งคงต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ